54 วินาที <laughs> นง <laughs> ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วเด้นง อีหยัง นงบอกว่าสวัสดีค่ะ อันบักแตง บักแตง บ้านเฮาเอิ้นอีหยังวะ แตงน้ำผึ้งติหน่วยเหลืองๆนะแหม แตงน้ำผึ้งเออแม่นอยู่ดอกเนาะแตงน้ำผึ้งนั่นล่ะ อยู่ทำงานเขาเจ้าลูกค้าสิสั่งเนาะ สั่งแล้วเขาก็สิปอกปอกเอาข้างในมันแล้วเอาไปเข้าเครื่องบดเอาไปเข้าบ่แม่นบดเฮ็ดเป็นก้อนคลอแคลสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมน่ะลูกเต๋า ทีนี้มันเหลือหลายกิโล ก็เลยบอกอันหัวหน้าว่า ฉันจะเอากลับบ้านก่อนเด้อว่าซั่นเนาะ เขาก็เลยบอกให้เอาก็เลยเอามาใส่ เอามาเฮ็ดใส่กะทิกินบัดนี้ กำลังเว้าเรื่องงานให้ฟังมื้อที่น้องถามพี่นั่นล่ะว่า พี่การวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะที่พี่มาร้องเพลงนั่นล่ะ มื้อนั่นล่ะเจ้านายเพิ่นเอิ้น เจ้านายเอิ้นเข้าไปคุยทั้งเบิด เบิดพนักงานน่ะ <laughs> น้องโพดมาแล้วมาอีกแล้วโพดสิได้จักนาทีอีกบัดนี้ <laughs> เซเลบเซเลบบ้านนอกกลับมาแล้วเหรอ ตกไปรอบหนึ่งแล้วเซเลบ30 นาทีมั้งอันนั้นเนาะโพดเนาะเขาจะได้30 นาทีหลวงโพดว่ามันบ่ตกดอกพะนะตกอีหลีว่ะเว้าไปเว้ามาอั่น หมุนแรงๆแรงๆแล้วมันไปเอาโลด เว้า เว้าไม่แน่อ๋อ จะเล่าให้ฟัง วันนั้น วันที่พี่การขึ้นร้องเพลงที่ว่าขึ้นวันนั้นแล้วร้องเพลงที่นี้มงนงก็ถามว่า มาแนวไหนนี่มาแนวไหนน่ะนะมาแนวไหนนะ น้องบีสวัสดีจ้าน้องโพดทักทายเด้ออยู่หน้าเวทีว่าซั่น <laughs> น้องบี สวัสดีค่ะพี่เซเลบน้องนงทักทาย เขาก็เอิ้นพนักงานเขาไปร่วมกันแล้วก็เขาก็แจ้งว่า เขาประมูลต่อบ่ได้เจ้านายเขาประมูลงานต่อบ่ได้ งานตอนนี้ก็ยังสิเฮ็ดต่อไปฮอดสิ้นเดือนนำเฮานี่สิงหาแล้วก็กันยาอีก1 เดือน หลังจากนั้นน่ะก็มาดูกันอีกทีเขาก็สิพยายามไปหางานตัวใหม่มาเพิ่ม เพื่อว่าเขาบ่อยากให้ลูกน้องออกนะ สวัสดีค่ะน้องๆน้องโพดก็ทักทายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทักทายน้องบีน้องบีน้องโพดทักทายน้องบี ที่นี่ เขาก็เลยบอกว่า หลังจากสิ้นเดือน กันยาหลังจากสิ้นเดือนกันยามาเบิ่งกันอีกทีนึงถ้าเกิดเขาบ่มีงานเขาหางานเพิ่มบ่ได้ ทุกอย่าง ลูกน้องลอยแพ โอ้ คนหนึ่งนั่นที่เราอยู่มาดนๆนั่นเราแล่นเข้าไปไห้ในห้องน้ำแหม เราเสียใจหลายแบบว่า มันสิถึงกับสิต้องปิดโรงงานเลยเหรออิหยังซี้นะโรงงานนี่เขาเฮ็ดแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เขามาเดะโรงงานผักเนี่ย เขาเฮ็ดแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มาว่าซั่นว่าน่ะ ทีนี้พวกพี่ก็ยังเคยบ่รู้ว่าสิไปจั่งใดมาจั่งใดเว้ากับพ่อใหญ่อยู่ว่าคุณถ้าฉันหยุดหลายเดือนเพราะว่าสัญญาจ้างของพี่มันสิจบเดือนสิ้นเดือน สิ้นเดือน ธันวา สัญญาจ้างสิจบสิ้นเดือนธันวาเพราะว่าพี่บ่แม่นพนักงาน พี่บ่แม่นพนักงานประจำนั่นนะน้องนง พี่เป็นพนักงานบ้านเราเอิ้น subcontract แม่นบ่ แบบว่าเฮ็ด6 เดือนแล้วก็ไปเซ็นสัญญาต่อนั่นนะนั่นน่ะนั่นล่ะพี่เป็นแบบนั้นล่ะ อันนี้พี่ก็เซ็นฮอดสิ้นปีเดือนธันวา เฮ็ดฮอดเดือนธันวา อันสัญญานั่นว่าให้เฮ็ดฮอดเดือนธันวาแต่ว่ามันมาเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก่อน พี่เลยบ่รู้ว่า น้องๆว่า มันเป็นจั่งใดอีก เดี๋ยวเด้อไปเบิ่งเจ้าของอีกก่อนเดี๋ยวสิเบิ่งข้อความมันสิเบิ่งบ่ได้ เดี๋ยว แม่นจ้าของแฟนหนูสนามบิน อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่ล่ะนี่น้องโพด โอ๊ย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 บ่แม่นบ่แม่นเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มันก็บ่แม่นอีกเด้ออันนี้ก็ได้ กลับออกก่อนเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวก่อนนะคะ เข้าไปดูช่องก่อนนะคะดูช่องตัวเองก่อน อันใหม่อ๋อขึ้นใหม่ <laughs> ขึ้นใหม่น้องเมียวขึ้นใหม่แม่นจ้าแฟะสนามบินโดนไป511คนมีแต่คนอายุ30ปีที่ขึ้นว่าซั่นว่า ป๊าดเออ subcontract หั่นล่ะน้อง เห็นบ่มืดอีกแล้วพี่น่ะ อีกแล้วเนาะ น้องบีคนงามเอ้ย น้องโพดว่าอันไหนอันใหม่อันใหม่ มืดอีกแล้ว ตกอีกแล้วบ่ ตกอีกยัง อ้าวมันตกอีกแล้วบ่ยาวไป <laughs> น้องพี่บ่เห็นคอมเมนต์พี่นึกว่าพี่ตกอีกแล้ว <laughs> มันมืดมืดแฮงในจอหน้าจอน่ะมืดแฮง ผมพูดว่าแฟนหนูนอนบ่หลับว้า นอนบ่หลับอยู่2คืนแต่แกก็บ่โดนว่าซั่น มือหนักกว่าอันเก่า บ่เออบัดนี้เขาบอกว่าจั่งซี้ ถ้าเรามีประกันแม่นบ่เรามีประกันงานเนาะ เรามีประกันงานที่ว่าเราจ่ายอยู่ทุกเดือนเนาะ เออเรามีประกันงานบัดนี้ เขาก็สิจ่ายเราจนไปกว่าฮอด ใบสัญญาจ้างตัวนั้นเดะ เจ้านายบ่ได้จ่ายเดะ ประกันการตกงานที่เราจ่ายเขาไปน่ะ เออ ประกันการตกงานน่ะนงเขาสิจ่ายเรามา บัดนี้ หลังจากนั้นติล่ะบาดนี้ เราก็ต้องไปหางานคันเราหางานบ่ได้เราก็ต้องกินเงินตกงาน เงินตกงานตรงนี้ได้แค่60%เดะ ได้แค่60%เดะบัดนี้ น้องนงว่ายาวไปยาวไป มือหนัก มือหนักกว่าอันเก่าอีกว่าซั่นว่ามืดหนักกว่าอันเก่าอีก <laughs> อีตนเจ้าของเด้บ่โดนดอกเหมียว นงก็เหมือน นงก็โดนเหมือนกันว่าซั่นตอนนี้ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว เหรอน้องนงจักเดือนล่ะน้องนง โอ้ย โดนอะไรน้องนงโดนพักงานบ่ น้องติ๊กติ๊กสวัสดีค่ะมาดามว่าซั่นน้องติ๊กอันอย่าสิสงสัยเด้อเป็นหยังอันพี่คือหน้ามืดแท้ เน็ตบัดหนึ่งหันพี่ตกไปแล้วพี่ขึ้นได้30นาทีพี่ตกหงายท้องตวนลงไปแล้วบัดนี้ เนี่ยมันกำลังหมุนแวบๆอีกแล้วมันกำลังสิเป็นแบบ เป็นมืดมืดแวบหน้าแวบหลังเนาะ โพดโพว่าน้องโดนพักงานบ่น้องว่าซั่นว่าพักแต่เมษาแล้วจ้าน้องนงว่า น้องติ๊กสะใภ้ฟินแลนด์ก็ว่าสวัสดีค่ะมาดาม สวัสดีทุกคน น้องสะใภ้ฟินแลนด์น้องติ๊กเนาะเพิ่นทักทายเด้อค่ะ น้องว่าตอนนี้โดนตัดออกทุกอย่าง โอ้ มันก็มาเป็นแนวนี้เนาะมันเป็นหยังเนาะโอ้ เบื่อมันโลกอันนี้เนาะสร้างมาเนาะ อยู่เดนมาร์กได้85จ้ะโอ้ได้หลายตัวล่ะโพด อยู่นี่ให้65%เด้อ65 60บ่เดีย
Mm.
Paljonko prosenttia kun lomautus 60 tai 65.
En minä muista, onko se 60 vai 66.
เออพ่อใหญ่ว่าประมาณ
Jompikumpi.
จำบ่ได้ว่าซั่นประมาณนั้นล่ะว่าซั่นว่า สู้ๆว่าซั่นน้องติ๊กว่าเหลือแค่เงินเดือนจ่าย75%น้องว่าอ้าว น้องพูดว่าได้หลายจ้าว่าซั่นได้หลายจ้ายายว่าซั่นอยู่นี่ได้สอง น้องพูดว่าอยู่นี่ได้2ปีจ้ะ
Yksi vuoden ja sitten minä menen nukkumaan.
ย่อ โอ้ เดนมาร์กคือสวัสดิการดีแท้ละว่าโพด ไปซะแหมไปหาอยู่เดนมาร์กซะบ่ล่ะเฮานง รึจั่งใด มันแม่นบ่ล่ะเฮา <laughs> โอ้ย เงินตกงานได้2 ปี อยู่นี่มันได้น้อยอยู่โอ้ยดีหลายพะนะว่าโอ้ยน้องโพดดีแล้วดีแล้ว หนูแค่เงินไทยเด้อจ้าว่าซั่นน้องโพดว่าน้องนงว่าแม่นอยู่เนาะนง มันสิเหลือจักบาท สมมุติว่าเงินเดือน 20,000